วันนี้เราคุยกันเรื่องเวียนหัวเรื้อรังแปลว่าอะไรที่เพิ่งเป็นวันสองวันเราไม่พูดเพราะสิ่งเหล่านั้นคุณต้องระวังว่าคุณจะเป็นโรคหลอดเลือดสมองเช่นมีเส้นเลือดสมองแตกมีโลหิตสมองแตกมีโลหิตสมองตีบอยู่แล้วก็เป็นพับทันทีฉับพลันแบบนี้คุณไปโรงพยาบาลแต่ถ้าอะไรที่เวียนหัวเรื้อรังเนาะเรื้อรังตาม definition หรือคำจำกัดความของทางการแพทย์เนี่ยบอกว่าคือตั้งแต่สองอาทิตย์เป็นต้นไปเวียนหัวเรื้อรังเท่ากับมีอาการแบบนั้นตั้งแต่สองสัปดาห์เป็นต้นไปอาการเวียนหัวเรื้อรังในข้อแรกนะครับที่มีโอกาสทำให้สมองพังและก็คุณพิการตลอดชีวิตได้นะครับก็คือโรคเนื้องอกแต่อาการเวียนหัวเรื้อรังที่มีเนื้องอกและทำให้เกิดอาการแบบเวียนหัวได้เนี่ยจะต้องเป็นเนื้องอกที่อยู่ที่สมองส่วนท้ายทอยครับสมองส่วนนี้ ท้ายทอยตรงนี้ซึ่งสมองส่วนท้ายทอยเนี่ยหรือสมองส่วนหลังเนี่ยภาษาหมอเราเรียกว่า cerebellum ซึ่ง cerebellum เนี่ยจะทำหน้าที่ในการควบคุมการทรงตัวควบคุมการรู้ตำแหน่งของศีรษะเนาะควบคุมการ balance ทุกอย่างนะดังนั้นเนี่ยถ้ามีเนื้องอกที่สมองส่วนท้ายทอยหรือ cerebellum ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีอาการรู้สึกเวียนหัวแล้วเวียนหัวนั้นเนี่ยเวียนหัวเป็นอย่างเรื้อรังนะและจะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆโดยที่ไม่มีวันที่จะหายเป็นปกติอาการเวียนหัวเหล่านี้นะมักจะไม่ค่อยมีบ้านหมุนมันจะแบบมึนๆงงๆเวียนเวียนบางคนจะแบบเดินขาทางทางดังนั้นวิธีการรักษาณจุดนี้เนี่ยอันที่หนึ่งคุณต้องดีเทคตัวเองให้เร็วก่อนว่าตกลงฉันเป็นเนื้องอกหรือเปล่าให้คุณสังเกตอาการที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้สัญญาณเตือนอันที่สองนะครับนะโรคนี้ได้แก่โรคน้ำในหูจริงๆโรคนี้มันเกิดจากเขาเรียกว่าโรคตะกอนหินปูนในหูหลุดนะครับมันเกิดจากมีตะกอนหินปูนในหูเนี่ยมันอยู่ผิดที่และมันหลุดออกมาจากสิ่งที่มันควรอยู่แล้วมันก็ไปหมุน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 เป็นวงอยู่ในท่อกลวงๆที่อยู่ในหูชั้นในและมันจะหมุนตามท่าทางของศีรษะที่เราเปลี่ยนไปเส้นประสาทจะส่งสัญญาณไปที่สมองบอกว่ามึงบ้านหมุนซะพอคุณตะแคงไปปุ๊บคุณก็บ้านหมุนและอาการตอนหมุนเนี่ยมันจะเกิดช่วงสั้นๆครับเป็นหลักไม่กี่วินาทีจนถึงหลักสักประมาณไม่เกินสามนาทีโรคไอ้น้ำในหูเนี่ยมันจะเป็นแล้วมันก็หายมันก็เป็นแล้วมันก็หายและสุดท้ายแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นภายในสัก สองสาม เดือนมันก็มักจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆจริงและการรักษาโรคพวกนี้เนี่ยคุณหมอที่เชี่ยวชาญด้านนี้เขาจะเรียกว่าคุณหมอเอ่อ อี เอ็น ที หรือว่าคุณหมอด้านหูคอจมูกซึ่งพวกนี้คุณหมอเขาก็จะ แนะนำให้คุณเนี่ยทำกายภาพหูชั้นในหน้าที่คุณนะครับต้องทำอยู่หนึ่งอย่างและหลีกเลี่ยงอยู่หนึ่งอย่างต้องทำก็คือว่าให้นอนหนุนหมอนอย่างน้อยสองใบทุกคืนอย่างน้อยสัก เดือน สอง เดือนแรกหลังจากเริ่มเป็นนะข้อห้ามคือคุณต้องหลีกเลี่ยงถ้าแบบที่ต้องเดี๋ยวก้มเดี๋ยวเงยเดี๋ยวก้มเดี๋ยวเงยเพราะหินปูนมันจะหลุดง่ายเช่นกันข้อสามนะครับก็คือโรคไมเกรนเวียนศีรษะอาการของไมเกรนเวียนศีรษะนะครับเนาะมันจะเวียนเวียนมึนมึนงงงๆแต่บางคนอาจจะบ้านหมุนได้แต่ลักษณะมันต้องเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายนะ เนื่องจากมันเป็นโรคไมเกรนนะครับแต่บังเอิญมันเวียนศีรษะเด่นกว่าปวดหัวมันอาจจะมี character ของปวดหัวผสมลงนิดหน่อยตำแหน่งที่ปวดหัวของไมเกรนเช่นไททอยไหล่บ่าขมับหน้าผากเบ้าตาสันจมูกที่ใดที่หนึ่งหรือหลายที่ร่วมกันก็ได้มักจะมีสิ่งกระตุ้นคล้ายไมเกรนทั่วไปเวลากลิ่นเหม็นกลิ่นฉุนอาการก็จะเวียนหัวเยอะขึ้นอากาศร้อนๆแดดร้อนๆคุณผู้หญิงช่วงประจำเดือนมาก็จะเป็นเยอะขึ้นได้หมอไมค์ขอเล่าวิธีแก้ให้ฟังคร่าวๆนะหลีกเลี่ยงอาหารที่กระตุ้นไมเกรนเวียนหัวอย่างน้อยหนึ่งเดือนอันแรกเลยหนึ่งเนี่ยนะครับขอให้เลิกไปเลยไม่ให้เลี่ยงคือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกประเภท อีกห้าอย่างที่เหลือขอให้เลี่ยงเป็นการชั่วคราวไม่ได้ให้เลิกข้อแรกครับคือกล้วยกล้วยทุกกล้วยอันที่สองครับก็คือส้มครับข้อสามคือมะนาว อันที่สี่นะครับก็คืออาหารที่มียีสต์เป็นส่วนประกอบอันสุดท้ายก็คือเนย ดังนั้นบอกเลยว่านี่แหละคือสารกระตุ้นไมเกรนอย่างดีที่คุณควรเลี่ยง